ครับสวัสดีครับวันนี้ทีมงานของทางหลักสูตรพัฒนาชุมชนนะครับโดยการนำของ อาจารย์สุพรนะครับอาจารย์สุพรซึ่งเป็นคณบดีคณะมนุษยศาสตร์นะครับครับก่อนอื่นต้องขอแนะนำตัวก่อนนะครับผมอาจารย์เวคินวุฒิวงศ์ครับหลักสูตรการพัฒนาชุมชนครับ
สวัสดีค่ะ อาจารย์กมลวรรณชนะกูลค่ะ อาจารย์ประจำหลักสูตร สาขาวิชาการพัฒนาชุมชนค่ะ
เรารับงานมาที่โรงเรียนบ้านยอกนะครับก่อนหน้านี้เราก็ติดต่อในเรื่องของการทำผลิตภัณฑ์นะครับที่เป็นเรื่องของการแก้ปัญหาเรื่องของ Covid-19 นะครับเป็นผลิตภัณฑ์จะมี2ผลิตภัณฑ์นะครับวันนี้ก็คือ ในเรื่องของเจล นะครับเจลแอลกอฮอล์แล้วก็อีกตัวนึงก็คือเป็นสบู่ นะครับสบู่ฆ่าเชื้อ ครับผมในอุปกรณ์นี้นะครับที่เราจะทำนะครับเป็นเรื่องที่ไม่ยากที่เราจะทำนะครับวันนี้ก็มาสอนแบบเรียกว่าสอนแบบผ่านทางออนไลน์นะผ่านทาง YouTube หรือผ่านทางสื่อนะครับสื่อสารสนเทศนะครับเรามาดูอุปกรณ์ก่อนนะครับก็จะมีกระป๋อง นะครับกระป๋องหนึ่งนะครับ แล้วก็จะมีบิ๊กเกอร์นะครับบิ๊กเกอร์ที่สามารถบอกระดับได้ ตัวหนึ่งก็คือจะเป็นเรื่องของถ้วยตวงนะครับถ้วยตวงเราใช้ถ้วยตวงแป้งธรรมดาเนี่ยครับ แล้วก็จะมีเรื่องของสี นะครับสีผสมเครื่องสำอางที่เป็นสีฟ้านะครับแล้วก็มีขวดไว้สำหรับบรรจุ นะครับ ตัวเคมีภัณฑ์นะครับก็จะมี ตัวเคมีภัณฑ์ก็จะมีตัวนี้นะครับ เป็นตัว AVC นะครับที่ใช้ทำเนื้อเจล แล้วก็ แต่งกลิ่นนะครับด้วยน้ำมันเปปเปอร์มินต์ นะครับ แล้วก็จะมีแอลกอฮอล์แล้วก็จะมี CG Soft นะครับตัว CG Soft เนี่ยจะเป็นตัวที่นำพาเข้าสู่ผิว นะครับ ทีนี้เรามาเริ่มกันเลยนะครับ อันดับแรกนะครับเราใส่ตัวนี้ไปนะครับใส่ เศษ1/4นะครับ เศษ1/4ถ้วย เป็นผง AVC นะครับเป็นตัวเกรดที่ดีที่สุดนะครับที่สำหรับทำเจล หลังจากนั้นนะครับเราก็เติมน้ำลงไป นิดหนึ่งนะครับเพื่อให้มันขึ้นรูปเป็นเนื้อเจลครับ คนให้เข้ากันครับ จะสังเกตว่านะครับการคนให้เข้ากันนี้ก็จะเป็นรูปของ นะครับเป็นรูปของเนื้อเจลที่ขึ้นมานะครับ หลังจากนั้นเราก็เติมแอลกอฮอล์ครับ เติมแอลกอฮอล์เข้าไป เวลาเติมแอลกอฮอล์เราเติมทีละนิดนะครับ เติมทีละนิดเติมทีละนิดนะครับ โอเคครับ แล้วก็คนไปเรื่อยๆครับ หลังจากที่เราคนเสร็จนะครับมันก็จะขึ้นรูปไปอย่างนี้แล้วครับเราใส่แอลกอฮอล์ไปประมาณ1ลิตรนะครับหลังจากนั้นเราก็เติมน้ำสีเข้าไป นะครับเราจะเติมน้ำที่ผสมสีเครื่องสำอางเข้าไปเพื่อให้เป็นสีฟ้านะครับเพราะสีฟ้าเป็นบ่งบอกถึงความสะอาดนะครับที่เขาใช้เป็นตัวแทนเรื่องของพวกยาฆ่าเชื้อนะครับ แล้วหลังพอเราเสร็จปั๊บเราก็เติมกลิ่นนะครับกลิ่นตัวนี้นะครับเราใส่แค่พอมีกลิ่นนะครับเพื่อจะดับกลิ่นแอลกอฮอล์ก็คือกลิ่นเปปเปอร์มินต์นะครับกลิ่นจะเป็นหอมเย็นนะครับหลังจากนั้นแต่เราก็ทำการบรรจุใส่ขวด นะครับบรรจุใส่ขวด ถ้าไงอุปสรรคในการลงนะครับให้บีบขวดนิดหนึ่ง เพื่อที่กระตุ้นลง สังเกตนะครับเวลาใส่เนี่ยเราจะใส่แค่ เกือบเต็มนะครับเราจะไม่ใส่เต็มเพราะเนื่องจากว่าถ้าเราใส่เต็มเนี่ยเราใส่ตัวนี้เข้าไป นะครับใส่ตัวปั๊มเข้าไปเนี่ยมันจะดันออก นะครับ ก็นะ โอเคนะครับก็ช่วย โอเคครับตั้งได้เลย นะครับแล้วเราก็ได้แอลกอฮอล์เจล1ขวด นะครับส่วนปริมาณนะครับเดี๋ยวเราก็จะมีเอกสารนะครับเอกสาร มอบไปกับวิดีโอตัวนี้ด้วยนะครับก็จบเพียงแค่นี้ครับก็ไม่เห็นว่าจะยากอะไรตรงไหนนะครับสามารถที่จะทำเองได้ นะครับขอบคุณครับ ครับสวัสดีครับพบกันในผลิตภัณฑ์ที่2นะครับเมื่อกี้จบไปแล้วนะครับจากเจลแอลกอฮอล์นะครับตอนนี้ก็มาเริ่มต้นการทำเรื่องของ สบู่ นะครับฆ่าเชื้อ นะครับเรามาดูก่อนว่าเราใช้อะไรเป็นตัวฆ่าเชื้อนะครับตัวที่เราใช้นะครับตัว BKC นะครับตัวนี้จะใช้ในการล้างเครื่องมือแพทย์นะครับการล้างเครื่องมือแพทย์ล้างแผลหรือฆ่าแบคทีเรียต่างๆนะครับตัวนี้เขาใช้ในอุตสาหกรรมเรื่องของ ผลิตน้ำยาเดตตอลนะครับอีกตัวหนึ่งนะครับเป็นเบส ที่เขาเรียกว่าเป็นเบสแชมพูเป็นเบสสบู่ นะครับแล้วก็ อุปกรณ์ก็จะมีถังหนึ่งใบ นะครับ ขวดนะครับไม้พาย นะครับสลิง นะครับไว้สำหรับดูดตัว BKC เพื่อที่จะผสมนะครับเราจะใช้ปริมาณประมาณ5 cc นะครับเดี๋ยวก็จะมีอยู่ในสูตรที่ขึ้นอยู่ในตัววิดีโอนะครับ แล้วก็แต่งกลิ่นโดยเปปเปอร์มินต์เหมือนกันนะครับส่วนสีรอบที่แล้วนี่ครับในเรื่องของเจลแอลกอฮอล์นี้เราใช้เป็นสีฟ้ารอบนี้เราจะใช้เป็นสีเขียว นะครับ นะครับเดี๋ยววิทยากรเริ่มเลยนะครับ อาจารย์ปุ้มเชิญครับ
ครับเบสครับ
ถุงหนึ่งนี้นะครับประมาณ 2.5 ลิตร นะครับ 2.5 ลิตรต่อ1ถุงนะครับ ขั้นตอนต่อไปนะครับทำการดูด BKC นะครับ 5 cc แล้วก็ตามด้วย นะครับสี นะครับตามด้วยสีเราใช้1 cc นะครับ เป็นสีเขียวผสมเครื่องสำอาง นะครับ ตามด้วยกลิ่น นะครับกลิ่นน้ำมันเปปเปอร์มินต์ นะครับเพื่อเพิ่มความหอมสดชื่นนะครับเวลาใช้1ช้อนตวง ทุกอย่างนะครับต้องเน้นความสะอาดเป็นหลักนะครับ สังเกตว่าวิทยากรตั้งแต่ชุดที่แล้วถึงชุดนี้เราจะใส่ถุงมือยางตลอด นะครับ แล้วก็ทำการคนให้เข้ากัน สังเกตได้ว่าของเราเนี่ยจะไม่ใช้ ไฟฟ้าเลยนะครับเราจะใช้ขึ้นมือได้ทั้งสองตัวเลยนะครับที่เราใช้ คนไปในทางเดียวกันหรือคนสลับไปสลับมาก็ได้นะครับ หลังจากนั้นนะครับพอคนเข้ากันเสร็จนะครับเราจะเห็นว่าแป๊บเดียว นะครับง่ายๆเราก็จะทำได้เสร็จแล้วหลังจากนั้นเราจะทำใส่ในบรรจุภัณฑ์ นะครับ เอาตัว ที่ทำแล้วนะครับตัวสบู่เหลวที่ทำแล้วใส่ใน บรรจุภัณฑ์ ต้องคอยสังเกตด้วยนะครับ เวลากรอกนะครับ อย่าให้มันเกิน ถ้าเกินมันจะล้นนะครับ เวลาเราจะใส่เช่นเดียวกัน นะครับ โอเคครับ ทำการปิดนะครับ เห็นไหมครับ เราก็จะได้ ตัวสบู่เหลวฆ่าเชื้อไว้ใช้นะครับ จะสังเกตได้ว่าทำง่ายๆไม่ยากนะครับ ใช้เวลาน้อย นะครับ ไม่ใช้ ไฟฟ้านะครับ ถือว่าเป็นการลดพลังงาน แล้วก็ เป็นการอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมอย่างหนึ่ง นะครับ ขอบคุณครับ ในนามของหลักสูตรพระนำชนนะครับ แล้วก็ในนามของคณะมนุษยศาสตร์และสังคมศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏยะลานะครับ ได้มีส่วนร่วมในโครงการพระราชดำรินะครับ ซึ่งเป็นโครงการดีๆนะครับ ของจังหวัดยะลาที่ได้มาทำผลิตภัณฑ์ชุมชน 2 อย่างนะครับ ให้กับโรงเรียนบ้านยอกนะครับ จะได้ให้อาจารย์ นะครับ คุณครูอาจารย์ และก็นักศึกษานักเรียนนะครับ ที่อยู่โรงเรียนบ้านยอก รวมถึงอีกหน่อยก็จะได้ถ่ายทอดในสิ่งเหล่านี้ลงไปสู่ในชุมชนในอนาคตอันใกล้นี้ครับ ในนามของตัวหลักสูตรพระราชชนขอขอบคุณไว้ณที่นี้ด้วยครับ ขอบคุณครับ